คิดดีมีสุข พูดดีเป็นสุข ทำดีทวีสุข เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดี มีความสุข เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ อาตมาภาพพระอาจารย์โต อภินนฺโท ผู้รวบรวมสาระธรรมะดี มาบอกเล่าสาธยายขยายความ ให้ท่านผู้ชมทั้งหลายทุกพื้นที่ ด้วยมิตรภาพและไมตรีที่ดีงาม ส่งถึงท่านผู้ชมทั้งหลายบนโลกออนไลน์ไร้พรมแดน มาร่วมทำความดีจุดประกายความคิด พิชิต ความสุขให้เกิดขึ้นกับเราและเผื่อแผ่แบ่งปันไปสู่คนที่อยู่รอบข้าง เสนอเรื่อง จุดเริ่มต้นของความสุข ความสุขเป็นเป้าหมายสำคัญของทุกกิจกรรม ไม่ว่างานเล็ก งานน้อยงานใหญ่ หรือ กิจกรรมโครงการอะไร เราก็มีความสุขเป็นเป้าหมาย หรือเป็นที่ สำคัญสำหรับทุกๆคน เราทานข้าวอิ่มก็ต้องการมีความสุข เรียนหนังสือก็อยากได้ผลสำเร็จ ผลสำฤทธิ์ที่ดีมีความสุข ทำงานก็อยากให้งานเรียบร้อยราบรื่น พบปะผู้คนก็มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุข มันความสุขจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถแสวงหาได้ สร้างขึ้นได้ และทำให้มันเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเราเอง วันนี้ เรามาเรียนรู้จุดเริ่มต้นของความสุขไปพร้อมๆกัน 1. ความคิดดีก็มีสุข ความคิดเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตคนเรา ที่จะดำเนินชีวิตไปอย่างไร จะพูด จะทำงาน หรือเคลื่อนไหว ร่างกายของเราไปในทิศทางใด ก็อยู่ที่ความคิด ความคิดดี คิดดีต่อตัวเอง ก็จะรักตัวเอง ถนอมตัวเอง พัฒนาตัวเอง ดูแลตัวเอง และก็รักศักดิ์ศรีของตัวเอง สร้างตัวเองให้มีคุณค่า ทำตัวเองให้มีประโยชน์ ทำตัวของเราเองให้น่ารัก ทำตัวเราให้มีคุณค่าและเกิดประโยชน์ นั่นคือคิดดีต่อตัวเอง นอกจากนั้นเราก็ต้องคิดดีต่อพ่อแม่ เพราะพ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดชีวิตเรา ไม่มีท่านไหนเราจะมีเราอยู่บนโลกใบนี้ มีงานมีเงิน มีครอบครัว มีกิจการ มียศ มีตำแหน่ง มีท่าน เป็นคนที่ให้โอกาสเรา เราก็ต้องกลับไปสะท้อนย้อนดู เหลียวแล อุปถัมภ์บำรุงสงเคราะห์ท่าน คิดดีต่อพ่อแม่ ไม่โกรธไม่เกลียดเลิกน้อยใจ เลิกมีเงื่อนไขอะไรกับท่าน เพราะดูแล้วท่านไม่มีแรงที่จะมาต่อสู้รบปรบมือกับเรา เรายังใจรังเกลียดรังงอนท่านอยู่ ให้อภัยทำใจให้ดีมีความรักเชิดชูบูชานั่นคือคิดดีต่อพ่อแม่ คิดดีต่อญาติมิตรของตัวเองพี่กับน้อง อาจจะกระทบกันทั้งบ้างโบราณก็สอนว่าลิ้นกับฟันกระทบกันเป็นธรรมดา พี่กับน้องก็กระทบกระทั่งกันบ้างโกรธบ้างเกลียดบ้าง แต่ก็อย่าถึงให้ต้องตัดพี่ตัดน้อง อย่าให้ถึงต้องไม่เผาผีกี่ศพกัน ควรที่จะให้อภัยพี่ให้อภัยน้องน้องให้อภัยพี่เกื้อกูลสงเคราะห์กันรักกันนึกถึงหัวอกพ่อแม่พ่อแม่ทุกคนก็ปรารถนาว่าจะให้ลูกๆทุกคนรักกันสามัคคีกัน นั่นคือยอดปรารถนาที่พ่อแม่ทุกคนปรารถนาอยากได้เพราะฉะนั้นคิดดีต่อพี่ต่อน้องก็มองข้ามความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆไปบ้างจิตใจเราจะได้สดชื่นเบิกบานมีความสุขกว่าที่เป็นอยู่ คิดดีต่อเพื่อนบ้านที่อยู่รอบขอบชิดกัน มีอะไรก็แบ่งปันกันถ้อยทีถ้อยอาศัยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ นะและก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของกินบ้างของฝากบ้างน้ำใจไมตรี เป็นสิ่งที่ดีเขาเรียกว่ารั้วรอบขอบชิดที่ดีคือเพื่อนบ้าน ที่ดีต่อกันและกันและคิดดีต่อผู้อื่น ต่อมาคิดดีต่อชุมชนสังคมประเทศชาติด้วยการเคารพกฎหมายใส่ใจกติกาช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมพร้อมที่จะดูแล สิ่งแวดล้อมภายในครอบครัวของเราให้เป็นไปด้วยดีด้วยการบริหารจัดการภายในบ้านให้สะอาด ให้ร่มรื่นมีภูมิทัศน์ ที่สว่าง สะดวกไม่มีกลิ่นอับชื้น มีไม้ดอกไม้ประดับ มีที่พักผ่อนหย่อนใจมีที่รับแขก เป็นเรื่องดีต่อบ้านท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นที่ดีต่อที่อยู่ของเรา นั่นคือเมื่อเราคิดดีมันก็มีความสุข แม้บางทีอาจจะโกรธบ้างเกลียดบ้างก็ลืมไปบ้าง ให้อภัยเขาบ้าง จิตใจเราจะได้รู้สึกสบายเพราะโกรธกันเครียดกัน นะอิจฉาริษยากันมันไม่ได้มีความสุขเลยมีแต่ความทุกข์มาเบียดบังมีแต่ความเครียดเข้ามา รังแกเราให้กลุ้มให้วิตกกังวลหม่นหมอง เพราะฉะนั้นคิดดีมีความสุขท่านผู้ชม 2. ปัญญาดี ก็คือความรู้ ความรู้ดีๆเนี่ยมันจะเป็นตัวจุดเริ่มต้นของความสุข เช่น เรามีปัญญาดี ในการที่จะ ปรับบ้านของเราให้น่าอยู่น่าดูน่ามอง เราก็เอาความสะอาดก่อนเป็นเบื้องแรก นะลำดับต้นๆเลยคือทำความสะอาดบ้าน 2. จัดระเบียบรั้วรอบขอบชิด สิ่งของให้เป็นระบบระเบียบเรียบร้อย ให้สะอาดสะอ้านสะสางออก นะจัดระเบียบให้ดี ต่อมาเราก็ปรับภูมิทัศน์ภายในบ้านเราให้มีมุมไม้ดอกไม้ประดับ นะให้มีที่พักผ่อนหย่อนใจให้มีที่ พื้นที่โล่งให้อากาศถ่ายเทภายในบ้านในครัวเรือนเรา นั่นคือเรามีปัญญาดีเกี่ยวกับการดูแลบ้านเราให้มีชีวิตชีวาหน้าบ้านน่าดูน่ามองไม่หม่นหมองคนในบ้านก็มีความสุขส่งเสริมสุขภาพอนามัยไปด้วย เรามีปัญญาดีในเรื่องการกิน เราก็ต้องเลือกกินอาหารที่มันเป็นประโยชน์ ลดละเลิกเด็ดขาดกินอาหารประเภทสุกๆดิบๆเนื้อสัตว์ทั้งหลาย อาหารประเภทปิ้งย่างทอดเค็มหวานจัดรสจัดทั้งหลายลดลงท่านผู้ชมทั้งหลายนั้นเรามีปัญญาดีในเรื่องการกินการบริโภค เราก็เอามาปรับใช้ เรามีปัญญาดีในการใช้จ่ายสิ่งของที่มันจำเป็นกับชีวิต อะไรที่มันไม่จำเป็นจะซื้อมาเพื่อโอ้อวดจะมาซื้อเพื่อตามสมัยตามยุคตามแฟชั่น ลดละทิ้งเหล่านั้น เอาประโยชน์อย่างแท้จริง เช่น เสื้อผ้าก็ให้ดูสะอาดเรียบร้อยพอดีพอเหมาะ ไม่ต้องทันสมัยไม่ต้องยี่ห้อไม่ต้องแบรนด์เนมมากเกินไป มันจะได้ไม่เป็นหนี้เป็นสิน มันจะไม่ได้ใช้จ่ายโดยใช่เหตุ ประหยัดกินประหยัดใช้กันดีกว่า เรามีปัญญาดีเรื่องการขับขี่ยวดยานพาหนะ เราก็ขับขี่อย่างปลอดภัยใช้ความเร็วแต่พอประมาณในเขตชุมชนลดความเร็วจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เปิดไฟ ให้ถูก ซ้ายถูกขวาตรงไปนะเคารพกฎหมายใส่ใจกติกา เรียกว่ามีปัญญาทุกที่ทุกแห่ง มีปัญญาในการใช้เงินทอง ในรายรับรายจ่ายก็บริหารให้ดีจะไม่ได้เป็นหนี้สินจนเกินไปเพราะการเป็นหนี้สินมากภาษิตท่านว่าหินาทานังทุกขังโลเกการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกหมายความว่าเป็นหนี้มากมันก็ทุกข์มากเครียดมากกังวลมาก วิตกมากท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นเป็นหนี้ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะหลายคนบอกเป็นหนี้มันดีกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงขยันขันแข็ง ใช่ ถ้าคนนั้นรู้จัก พัฒนาตัวเอง รู้จักบริหารเงินรู้จักบริหารการงานให้ดีให้พอเหมาะกับสติปัญญาแรงกายแรงใจของเรา การใช้ชีวิตก็เป็นไปในทางที่ดี แต่หลายคนที่เป็นหนี้แล้ว ไม่ใช้ระบบแบบนี้ครับ กลายเป็นว่ายืมหนี้ตรงนี้ไปถมตรงนู้นเอาดอกตรงนี้ไปใช้ดอกตรงนู้นยืมเรื่อยไปสะสมกลายเป็นดินพอกหางหมูนั่นแปลว่าปัญญาไม่ดีพอปัญญาสร้างหนี้ จนกระทั่งเป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัวก็หาความสุขสงบร่มเย็นไม่ได้เมื่อเครียดมากๆจิตก็หม่นหมองร่างกายก็หมองหม่น ชีวิตก็ซึมเศร้าเหงาหงอยโรคภัยก็เบียดเบียนความสุขในครอบครัวก็ลดน้อยลง เรามีปัญญาดีเราก็ต้องเติมเต็มความรู้ให้เราด้วยการอ่านบ้างฟัง นะอ่านเขียนดู ได้ยินสัมผัสประสบการณ์หาความรู้ดีๆท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะปัญญาดีเนี่ยจะนำความสุขมาให้เราเราจะเลือกเว้นเลือกคัด สรร นะเอาสิ่งที่ดีๆมาสู่สมองและปัญญาของเรา เอาคำพูดที่ดีๆมาร้อยเรียงมารวบรวมมาคัดสรรมาพูดมาเขียนมาบันทึก ในทางที่ดีและสร้างสรรค์เราจะเอา ความรู้ที่ดีมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ให้มีความสุขทำงานให้มีความสำเร็จอยู่กับคนอื่นก็ให้เขารักเขาทำนองว่าเมื่อมีปัญญาดีท่านผู้ชมทั้งหลาย อยู่เขาก็รัก จากเขาก็อะไรไปเขาก็คิดถึงคะนึงหาอวยพรอยู่ทุกเวล่ำเวลามีคนอยากจะร่วมสมาคมนิยมร่วมกิจกรรมร่วมงานเขามีงานบวชสวดแต่งงานเขาก็เชิญชวนไปร่วมเพื่อเป็นเกียรติเพราะเรามีปัญญาดีจะนำความสุขความเจริญมาสู่ชีวิตเราครอบครัวโดยรวม 3. ชีวิตของคนดี ก็มีความสุข คนดีหมายความว่าดำเนินชีวิตสุจริต เลี้ยงตนในทางที่ถูกศีลถูกธรรมถูกกฎหมาย ด้วยแรงกายที่มีด้วยสติปัญญาที่รู้ ทำงานสุจริตเก็บหอมรอมริบ เป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นเกษตรกร เป็นพนักงานลูกจ้างทำงานราชการรัฐวิสาหกิจหรือเป็นผู้ประกอบการเองก็ตามใช้ชีวิตให้พอดีความสุขก็จะมีไม่มากก็น้อยแต่ถ้าเราทำดีเป็นคนดีมีน้ำใจมีศีลประจำกายมีศีลประจำวาจามีธรรมะประจำใจทำอะไรให้นึกถึงหัวอกเขาหัวอกเรา เราไม่ชอบสิ่งที่ดีเราก็อย่าทำสิ่งที่ไม่ดีต่อคนที่อยู่รอบข้าง เรารักสิ่งที่ดีงามเจริญรุ่งเรืองขยันขันแข็งรับผิดชอบกระตือรือร้นขวนขวาย เราก็ทำสิ่งนี้กับคนที่เราอยู่รอบข้าง เพื่อให้เขามีความสุขเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นชีวิตของคนดีแน่นอนท่านผู้ชม ปลายทางจุดหมายก็คือความสุข ความเจริญ ความก้าวหน้า ชื่อเสียงเกียรติยศ คำยกย่องสรรเสริญ อยู่ในชุมชนในสังคม เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้ที่จะเป็นคนดี ดีต่อตัวเอง ดีต่อคุณพ่อคุณแม่ ดีต่อคนรอบข้าง แน่นอนเราอยู่กับคนมันต้องเรียนรู้เรื่องคน ต้องเข้าใจคน ปรับตัวให้อยู่กับคน และพยายามที่จะศึกษาคน ปรับตัวทำงานร่วมกับคน เอาความดีกับคน และลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีกับคนที่อยู่รอบข้าง สุดท้ายเราก็ต้องทำตัวเราให้ดีและมีค่า พระเจ้าสอนว่าให้ละเว้นสิ่งไม่ดีทั้งหลาย หันมาทำสิ่งที่ดีให้มากขึ้น และก็พยายามชำระจิตของเราให้สะอาดผ่องใส ให้เป็นคนโลภน้อยลง ให้เป็นคนโกรธเกลียดจิตเครียดแค้นอิจฉาริษยา ให้มันเบาบางลง ให้เป็นคนหลงงมงายหูเบาเชื่อง่าย ไม่มีความรู้ไม่มีสติปัญญา ก็เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติม เพราะชีวิตของคนดียังไงยังไงก็ดี แม้จะไม่มียศมากมาย แม้จะไม่มีเงินเดือนเยอะๆ แต่ความสุขไม่ได้อยู่ขึ้นกับการเรียนสูง หรือมียศเงินงานมาก ความสุขอยู่ที่เรา สร้างให้มันเกิดความสุข ให้มีความพอดีพองาม ความสุขก็เกิดขึ้น 4. ความสุขเพราะเกิดจากการปฏิสัมพันธ์ คือการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่อยู่รอบข้าง เรียกว่าสร้างมิตร มีมารยาทที่ดีเป็นใบเบิกทาง มีวาจาที่งามเป็นสะพานเชื่อม มีจิตใจที่หนักแน่นและมีเหตุผล สงบร่มเย็นสุขุมลุ่มลึก อันนั้นเป็นบรรยากาศของชีวิต ที่คนอยู่รอบข้าง เขาจะมีความมั่นใจสุขใจ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนให้รู้สึกอบอุ่นมั่นใจกับคนที่อยู่รอบข้าง อย่าให้เขารู้สึกหวาดระแวงแคลงใจ อย่าให้เขารู้สึกกลัวกังวล หรืออยู่ในภาวะที่ตื่นตระหนก เมื่อเห็นเราหรือปรากฏว่าเราอยู่ที่ไหน ให้เขารู้สึกเย็นกาย เย็นใจ เมื่อได้นั่งใกล้ เรียกว่า เมื่อได้เห็น ก็เป็นบุญทางตา เมื่อได้เจรจาก็เป็นความรู้ เมื่อได้ อุ้มชูสนับสนุนส่งเสริม ร่วมกิจกรรม ก็มีความสุข มีความปลื้มปิติยินดี รู้จักต้อนรับขับสู้ รู้จักทักทายปราศัย รู้จักต้อนรับผู้อื่น ให้เกียรติคนอื่น เมื่อเราให้เกียรติเขาแน่นอนท่านผู้ชม เขาก็ให้เกียรติเรา เรายิ้มให้เพื่อน เพื่อนก็ยิ้มให้เรา เราหน้าบูดใส่เขา เขาก็หน้าบูดใส่เรา มันเป็นเช่นนั้นท่านผู้ชมทั้งหลาย อยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำหน้าขำหนอ อยากได้ดีไม่ทำดี ดีแต่รอ ดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเอ่ยไม่รอละ เริ่มทำที่ตัวเรา ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป 5. ทำงานให้ดีมีความสุข งานที่เราทำกิจกรรมที่เราได้รับผิดชอบ ทำให้เต็มที่ ใส่ใจลงไป ใส่ความรักเข้าไป เอาความรับผิดชอบ ดูรายละเอียด มีความสุข พอใจพึงใจขยันทำมั่นใจ ในงานที่เราทำ เราก็จะมีความสุขท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะคนหลายคนที่วิตกเครียดกังวลอิจฉาริษยา เพราะไม่ได้ใส่ใจงานที่ทำ ทำให้มีเวลาว่างมาก ก็เลยต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ คนโน้นคนนี้ เพราะฉะนั้นอย่าทำตัวให้ว่าง ทำงานให้มีความสุข สนุกกับงานที่ทำ กับกิจกรรมที่เรารับผิดชอบ ใส่ใจและเอาใจใส่ ความสุขก็เกิดขึ้น 6. มีครอบครัวดีก็มีความสุข การได้พึ่งพากัน ได้ช่วยเหลือกัน เคารพกัน ให้เกียรติกัน ซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน สามีภรรยาคนในครอบครัว ไม่แบ่งใจไม่ปันใจ ช่วยเหลืองานกัน ไม่ว่าจะเป็นงานภรรยางานสามีงานลูก ช่วยกันดูแล ปรองดองสามัคคีทำความดีในครอบครัว มีอะไรก็ปรึกษาหารือกัน มีปัญหาก็มานั่งคุยกัน หาทางออกหาทางเลือกที่ดีที่เหมาะสม หลายครอบครัวที่แก้ปัญหาด้วยดีมีความสุข เพราะมีเวลาให้กัน ปรึกษากัน เข้าใจกัน ไม่ปิดบังอำพราง ไม่มีความลับซับซ้อนซึ่งกันและกัน เรียกว่าเปิดกายเปิดใจ ให้เกียรติ ให้ความรักและให้ใจซึ่งกันและกัน ครอบครัวก็จะอบอุ่น เมื่อครอบครัวอบอุ่น เคารพให้เกียรติ นะถ้อยทีถ้อยอาศัย รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา รักครอบครัวฝ่ายภรรยา รักครอบครัวฝ่ายสามี รักทุกคนในครอบครัว ไม่มีเงื่อนไข พร้อมที่จะช่วยเหลือเจือจานสงเคราะห์ ด้วยความจริงใจและจริงจัง เมื่อครอบครัวอบอุ่น ลูกหลานออกจากบ้านไปที่เรียน เขาก็มีความอบอุ่นมั่นใจเมื่อไปอยู่กับเพื่อน ไปอยู่ที่ทำงานหรือไปอยู่ที่ไหนก็ตามท่านผู้ชมทั้งหลาย ครอบครัวจึงเป็นสถาบันที่เล็กที่สุด และมีความสำคัญที่สุด เมื่อครอบครัวอบอุ่น นั่นหมายถึงครอบครัวมีความรัก มีความเข้าใจ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความสมัครสมานสามัคคี ความดี ก็เป็นตัวเชื่อม ความสุขก็เป็นผลลัพธ์เกิดขึ้นกับทุกคนในครอบครัว 7. มองโลกในแง่ดีมีความสุข ความสุขท่านผู้ชมทั้งหลาย แม้มันจะทุกข์เราก็มองให้เห็นสุขได้ เราเครียดกับงานที่ทำ เราก็มองว่า งานมันก็เป็นอาชีพนะ มันเป็นรายได้ มันช่วยให้ฉัน มีเงิน มีงาน มีของกินเครื่องใช้ และช่วยให้ครอบครัวของฉันดีขึ้น ฉันมีเกียรติ มองในแง่ดีท่านผู้ชมทั้งหลาย เราจะมีความสุขและรักในอาชีพที่เราทำ และจะถนอมอาชีพ ทำด้วยความรัก แล้วมันจะมีความสุข อย่าทำอะไรด้วยความเกลียด อย่าทำอะไรแค่พอผ่านๆ อย่าทำอะไรแค่สุกเอาเผากิน หรือทำแบบผักชีโรยหน้า มันไม่ได้มีความสุขหรอก มันเป็นความสุขแบบประเดี๋ยวประดาว แต่ถ้าเราเห็นคุณค่า ให้ความสำคัญ เราจะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำ กิจกรรมที่เราปฏิบัติ นะ มองโลกในแง่ดี ฉันมีครอบครัว ฉันมีความสุข สามีภรรยาได้พึ่งพาช่วยเหลือกัน มีลูกน้อยก็ช่วยกันสอนหนังสือ พาเขาเรียน พาเขาฝึกหัดดัดนิสัย ให้ความรู้ให้สติให้ปัญญา ให้องค์ความรู้แก่ลูกหลานของเรา นี่ความสุขท่านผู้ชม ทำกันเป็นทีม เพราะฉะนั้นมองโลกในแง่ดี เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างอย่างน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย หัดให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง เพราะฉะนั้นมองโลกในแง่ดี โบราณท่านว่า อยากดู บางคนบอกอุ้ยวันนี้โลกสีชมพู นั่นหมายถึงคนนั้นกำลังอยู่ใน ห้วงของความรัก หัวใจจึงสดชื่นรื่นเริงเบิกบาน บางคนบอกวันนี้อุ้ยโลกมันทำไมมืดมัวเหลือเกิน ชีวิตฉันตกอับอาภัพย่ำแย่มีแต่สิ่งมัวหมอง โลกนี้ไม่โสภาเลย แปลว่าใจเขากำลังได้รับความทุกข์ กำลังได้รับความเครียดกำลังความผิดหวัง เพราะฉะนั้น เราต้องมองโลกในแง่ดี ฉันยังมีชีวิตฉันจะลุกขึ้น ทำงานชำระร่างกายให้สะอาด ฝึกตัวเองเอาความรู้ที่มีเอาความดีที่เราเคยเอามาใช้เอามาปฏิบัติ และดึงกำลังใจคืนมาปลุกปลอบกำลังใจให้เราดี แล้วสร้างสรรค์ความสุขขึ้นมาด้วยการ พัฒนาตัวเอง ยอมเรียนรู้ยอมศึกษายอมเข้าหาบัณฑิตชีวิตเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีและมีความสุขเป็นคำตอบสุดท้ายขอบคุณที่เมตตารับชมรับฟังคลิปธรรมะ สาระความรู้คู่คุณธรรม ขอบคุณที่เมตตากดไลค์กดแชร์ และส่งต่อไปยังกัลยาณมิตรทั้งหลายเพราะการกดไลค์ก็เป็นน้ำใจของท่านผู้ชม ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มายังทางทีมงานที่จัดรายการ กดแชร์ก็เป็นการส่งต่อเรียกว่ากรุณาธรรมเป็นธรรมะอีกข้อหนึ่งคือการช่วยเหลือ ช่วยเอาธรรมะสาระความรู้ส่งต่อให้ผู้อื่น ก็เป็นการได้บุญอีกต่อหนึ่งเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังแล้วขอความเมตตาแชร์ด้วย กดไลค์ด้วยยังไม่ได้กดติดตามก็เมตตากดติดตามเพื่อให้สิ่งที่งดงามอยู่บนโลกใบนี้ในใจเราและใจเพื่อนๆขอเจริญพร